สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้ก็ลงมาที่สวนหลังบ้านนะครับ มาดู ดอกทุเรียนนะครับ มาดูว่าตาดอกทุเรียนมีการพัฒนาอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะลงมาสังเกตทุกๆเช้านะครับเพื่อนหลังจากที่เรา อัดน้ำ ไป1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เข้าน้ำวันเว้นวันนะครับ20 นาทีนะครับมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตอาการของทุเรียนนะครับ ว่าตาดอกของเรามีการพัฒนามากน้อยขนาดไหนนะครับ หลังจากที่เราทำสเต็ปนี้มาได้ประมาณสัก1 อาทิตย์นะครับ ก็จะมีการพัฒนาของตาดอกนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ นี่คือระยะไข่ปลาตาปูนะครับ ก็คือเริ่มทยอยมานะครับสำหรับ ตาดอก นี่ครับ นี่ครับใต้ท้องกิ่ง เริ่มมาให้เห็นนะครับ เริ่ม ตาดอกเริ่มขยับนะครับ หลายๆกิ่งนะครับ นี่คือตาดอกทั้งหมดนะครับ เราจะอ่อยน้ำไปเรื่อยนะครับเพื่อน20 ถึง 30 นาทีแล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วก็วันเว้นวันนะครับ เพื่อดูพัฒนาการของ ดอก ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ดอกก็เริ่มมาบางส่วนแล้วนะครับเพื่อน กิ่งใหญ่ๆก็ เริ่มโผล่นะครับ ส่วนมากนะครับกิ่งเล็กจะมาก่อนนะครับ กิ่งนี้ นี่คือตาดอก เมื่อวานนี้ก็เข้าน้ำไปนะครับ ให้น้ำไป 30 นาทีนะครับ เนื่องจากดินมันค่อนข้างแห้งไวนะ มาดูตาดอก ผมก็จะสังเกตทุกๆเช้านะครับ ถึงการ เปลี่ยนแปลงของตาดอกว่ามีการขยับขยายมากน้อยขนาดไหนนะครับ หลังจากที่ตาดอกขยับมาประมาณนี้ผมก็จะฉีดพ่นตัว ยืดตาดอก หรือตัว เขาเรียกว่าปุ๋ยเปิดตาดอกนะเป็นปุ๋ยน้ำนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณ10วันนะครับ10วันฉีด1ครั้งนะครับฉีดใต้ท้องกิ่งนะครับ เพื่อยืด ขั้วนะครับให้เขา การขั้วเขาจะยาวๆนะครับ เรียกว่า ฉีดยืดก้านขั้วนะครับ หรือเปิดตาดอกของทุเรียนนะครับ หลายๆกิ่งก็ ทยอยมานะครับ นี่ครับตาดอก กิ่งเล็กๆจะมาก่อนนะครับกิ่งใหญ่ก็ จะมาช้ากว่าเขานะครับ ก็จะเดินดูเดินสำรวจทุกๆเช้านะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนได้ดูว่า ทุเรียนเริ่มเป็นระยะ ไข่ปลาตาปูนะครับอีกประมาณสัก7วันก็จะเหยียดตีนหนูนะครับ กิ่งนี้ ดอกน่าจะดกนะครับทุกคน เพราะว่า เล็กๆเนี่ยเริ่มทยอย ยืดออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเราทำใบนะครับ ดอกมันออกมาแล้วฝ่อนะครับ เนื่องจากเราให้น้ำเยอะนะครับ ดอกเลยฝ่อนะครับ นี่ครับยาวทั้งกิ่ง เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นๆนะครับ ที่สวนก็ ตั้งเป้าไว้4ต้นนะครับ4ต้นที่ต้อง ทำดอกปีนี้นะครับ เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับต้นนี้ก็จะ เป็นเหยียดตีนหนูแล้ว บางกิ่งครับ นี่ครับ ยานี้ เหยียดตีนหนูครับ นี่ครับกิ่งนี้ค่อนข้าง มาค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแขนงนะครับ เดี๋ยว ดอกเท่ามะเขือพวง เล็กนะครับ เราก็จะ จัดแขนงออกนะครับ ตอนนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้รับปุ๋ยนะครับ นี่ครับ อยู่ในระยะ เหยียดตีนหนูนะครับเหยียดตีนหนู นี่ครับ ดกกิ่งเดียวครับ ตอนนี้ดกอยู่กิ่งเดียวเลย ระยะเหยียดตีนหนูครับ ระยะนี้ กิ่งอื่นก็ ทยอยออกนะเห็นฟอร์มตาดอกเริ่มปริปรินะครับ กิ่งอื่น ก็เริ่ม มีตาดอกให้เห็นนะครับ ก็มีตาดอกให้เห็น นะครับกิ่งอื่นๆเพิ่งออกนะครับเพิ่ง ปิ่มออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ให้ผลผลิตปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ดอกจะเป็นยังไงครับใบก็ยังแก่ไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ ดูใบครับใบก็ เพสลาดเริ่มแก่นะครับเดี๋ยวเราจะมาฉีด แมกนีเซียมนะครับ บวกกับ05234นะครับเพื่อเร่ง เพื่อกดยอดแล้วก็เร่งให้ใบที่เพสลาด เร่งให้แก่นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นซันเบิร์นค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากเรา ให้น้ำไม่เต็มที่นะครับปล่อยน้ำนะเพื่อจะเอาดอก ก็จะมีอาการ ซันเบิร์นนะครับบริเวณที่ โดนแดดนะครับเดี๋ยวเรามาดูดอกกัน ทุกคน ต้นนี้ ก็เริ่ม มี ตาดอกออกมา บางส่วนนะครับ หลายกิ่งหลายกิ่ง ต้นนี้ก็ปีที่แล้วให้ผลผลิต 5-6 ลูกนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ ปีที่แล้วติดปีแรกนะครับ ปีนี้ก็กำลังทำดอกนะ เดี๋ยวมาดู นี่ครับ ถึงระยะ
มาแล้ววะ
เริ่มดอก เริ่มดอก
อ๋อ ดอกเลย
ระยะเหยียดตีนหนูนะครับ ระยะนี้ เนี่ย เริ่มกาง ตีนหนูเริ่มกางครับ เริ่มมานี่ ปีที่แล้วนะครับ รอยที่ว่าตัดลูกทุเรียนยังอยู่นะครับ ร่องรอยการตัดนะครับ นี่ครับ ดอกเริ่มมาครับ นี่ ดอกนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรุ่นแรกนะครับ ที่เป็นระยะหัวกำไลนะครับ ออกมาแบบพวงแรกเนี่ย แค่นี้เลยครับ กิ่งนู้น กิ่งนู้นก็ออกครับ ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆ พาเพื่อนมาดูดอกทุเรียน มาสังเกตอาการนะครับ หลังจากที่เราให้น้ำวันเว้นวัน 20 ถึง 30 นาที ทุเรียนมีอาการเป็นยังไงบ้าง ดอกค่อนข้างเดินดีนะครับ เราก็ให้สเต็ปนี้ไปเรื่อยจนกว่าดอกจะเต็มต้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้คลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ช่องเกษตรไทภูจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ มือใหม่อย่ายอมแพ้ครับ สู้ๆครับ ต้องประสบผลสำเร็จแน่นอน เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ